สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เริ่มกันที่ข่าวแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ เปิดตัวหมู่บ้านรักษาศีลห้าชาวประชาเป็นสุข ณ วัดป่าบ้านพันลำ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โดยมีนายธวัชชัยรักขนาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธี และพร้อมกันนี้ประธานในพิธี และหัวหน้าหน่วยงานราชการและชาวบ้านพันลำ ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะรักษาศีลห้า โดยโครงการนี้มุ่งหวังให้เกิดการพัฒนาประชาชนคนไทย ภายใต้กรอบแห่งความศรัทธาของพระพุทธศาสนา อันจะนำไปสู่การสร้างความปรองดอง และเข้มแข็งให้กับครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติ โดยความร่วมมือกันของบ้าน วัด โรงเรียน หน่วยงานราชการต่างๆ และในวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายธวัชชัยรักขนาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยพันเอกยุทธนามหาวัน รองผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ ร่วมกันมอบแคชเชียร์เช็คให้กับคนงาน ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬที่เดินทางไปทำงานประเทศลิเบีย และประสบปัญหาเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศลิเบีย ได้เดินทางกลับประเทศไทยและขอรับเงินช่วยเหลือจากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งเงินดังกล่าวเป็นเงินที่ก่อนเดินทางไปทำงาน คนหางานจะต้องนำเงินเข้ากองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานคนละ สี่ร้อย บาท และเมื่อแรงงานประสบปัญหาจากเหตุการณ์ไม่สงบ กองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศจะมอบเงินช่วยเหลือคนหางานคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยในครั้งนี้ได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับนายเดชแก้วจันทร์และนายวิริศักดิ์พรหมพุทธค้าคนงานที่กลับจากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศลิเบีย โดยมีจัดหางานจังหวัดร่วมเป็นสักขีพยานณสำนักงานจัดหางานจังหวัดบึงกาฬ และในวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าคุณพระวิชัยธรรมคณี เจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬ ออกตรวจเยี่ยมพระสงฆ์ในเขตอำเภอเมืองบึงกาฬ เพื่อพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อธรรมะและข้อวัดปฏิบัติกิจของสงฆ์ เพื่อให้พระสงฆ์ได้ประพฤติปฏิบัติกิจของสงฆ์และพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด และสามารถเอาไปสั่งสอนนำพาญาติโยมให้ประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลในธรรม เพื่อความน่าอยู่ของสังคม ซึ่งมีพระสงฆ์ในเขตอำเภอเมืองบึงกาฬร่วมต้อนรับและประชุมสงฆ์ในครั้งนี้จำนวนมาก อีกทั้งนายธวัชชัยรักขนามรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายนิพนธ์คนขยัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ นายสินชัยภักดีไทย ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบึงกาฬ เจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ เข้ากราบนมัสการและร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ วัดโชติรสธรรมากร ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายชโลธร ผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ได้ปล่อยแถวกำลังทหารตำรวจ อาสาสมัคร และพลเรือนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน ร่วมกันปฏิบัติการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบนภูสิงห์จ้อง ในเขตท้องที่ตำบลนาสะแบง อำเภอศรีวิไล ซึ่งมีผู้บุกรุกขึ้นไปสร้างสิ่งปลูกสร้างแบบถาวรจำนวน ยี่สิบ หลัง ซึ่งเป็นพื้นที่อนุรักษ์เพื่อคุ้มครองระบบนิเวศ กินพื้นที่จำนวนกว่า สี่สิบ ไร่ และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายชโลธร ผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนารับฟังความคิดเห็นของประชาชน ครั้งที่ สาม ซึ่งเป็นการสรุปผลโครงการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบสิ่งแวดล้อม และสำรวจออกแบบรายละเอียดสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ ห้า บึงกาฬ ปากซัน ณ โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โดยวันนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนจะได้ร่วมแสดงความคิดเห็นและให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์พร้อมทั้งร่วมพิจารณาประเด็นปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการและร่วมกันหาแนวทางป้องกันและแก้ไขอย่างรอบคอบเพื่อคณะผู้ศึกษาจะได้นำข้อมูลความคิดเห็นและข้อเสนอแนะไปประกอบการพิจารณาศึกษาพัฒนาโครงการให้เหมาะสมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเทวัน สันนิกร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานเปิดศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ณ แปลงศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของนายสำราญก้อนศรี บ้านเลขที่ ห้าสิบสาม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนาดง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการผลิตและเทคโนโลยีการเกษตรให้แก่เกษตรกร โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรต้นแบบให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้เพื่อลดต้นทุนการผลิตเพิ่มปริมาณและคุณภาพของผลผลิตโดยคำนึงถึงสภาพแวดล้อมและมีระบบการผลิตที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนกิจกรรมในศูนย์ประกอบด้วยฐานการเรียนรู้ด้านการผลิตข้าวฐานการเรียนรู้การผลิตยางพาราฐานการเรียนรู้การจัดทำบัญชีฐานการเรียนรู้การแปรรูปและฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้วยการใช้หลักการเปลี่ยนแนวคิดชีวิตเปลี่ยนโดยการใช้ยุทธศาสตร์เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงรู้แล้วทำทันทีเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญสอนเกษตรกรรายย่อยซึ่งมีเกษตรกรเข้าร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งนี้จำนวน สองร้อย คน และเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณี ไทย ลาว เวียดนาม ครั้งที่ สิบห้า เพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีนายชโลธร ผาโคตรเป็นประธาน พร้อมด้วยนางบุญยงศรีสุวรรณ รองเจ้าแขวงบริคำไซ นายดวงจิตใจ ชัยวาน รองเจ้าแขวงเชียงขวาง นายบัวมิน จ้วงราศี หัวหน้าแผนกการต่างประเทศ แขวงคำม่วน ส่วนตัวแทนจากเวียดนาม นายเหงียนกังทุย จากจังหวัดฮาติง น นายเหงียนงอกทุย จากจังหวัดกวางบิง ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ว่าเพื่อส่งเสริมประเพณีอันดีงามของทั้งสามประเทศที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามใกล้เคียงกัน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างสามประเทศไทย ลาว และเวียดนามที่ใช้เส้นทางหมายเลขแปดและหมายเลขสิบสองร่วมกัน และอีกประการเพื่อเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีงามและแน่นแฟ้นระหว่างประชาชนไทยลาวและเวียดนามที่มีมาช้านานอันจะนำไปสู่การค้าขายร่วมกันและการเปิดประชาคมอาเซียนในปี สองพันสิบห้า ที่จะถึงนี้ และเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายชโลธร ผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายอาคารสำนักงานศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดบึงกาฬและนักกีฬาของจังหวัดบึงกาฬมาร่วมงานในครั้งนี้ ในช่วงเช้ามีพิธีทำบุญตักบาตรและเปิดป้ายอาคารสำนักงาน ซึ่งนายมนัส มะเส ผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าได้รับจัดสรรงบประมาณจากการกีฬาแห่งประเทศไทยในการก่อสร้างสนามกีฬาจังหวัดบึงกาฬเป็นเงิน ยี่สิบสาม ล้านบาท บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ ซึ่งตั้งอยู่ที่เลขที่สามร้อยยี่สิบห้า หมู่ สิบ บ้านแสนสำราญ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โดยการผลักดันของ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ ประกอบด้วยสนามฟุตซอลหญ้าเทียมแห่งแรกของจังหวัดบึงกาฬ สนามฟุตบอลฝึกซ้อม และอาคารสำนักงาน และต่อกันที่คณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติประจำจังหวัดบึงกาฬ ประกอบด้วย นายชโลธร ผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายสมหวังกาญจนสันเทีย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดบึงกาฬ นายนิพนธ์คนขยัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ นายสรวิทย์ธรรมเนา ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬ นายสุภชัยแสงเพชร ผู้แทนสภาองค์กรชุมชน จังหวัดบึงกาฬ ได้ให้ผู้สมัครสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ จังหวัดบึงกาฬ ได้มาแนะนำตัว และแสดงวิสัยทัศน์เพิ่มเติม ต่อคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติประจำจังหวัดบึงกาฬรายบุคคล ซึ่งในช่วงเช้าผู้สมัครได้มาลงทะเบียนจับฉลาก เพื่อรับบัตรคิวในการแนะนำตัว หลังจากนั้นนายชัชวาลสุขล่าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬได้แนะนำวิธีการและขั้นตอนในการแนะนำตัว แล้วให้ผู้สมัครที่มาก่อนเข้าแนะนำตัวต่อคณะกรรมการทีละคน ซึ่งแสดงวิสัยทัศน์ได้คนละไม่เกิน ห้า นาที จังหวัดบึงกาฬมีผู้สมัครสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติประจำจังหวัดบึงกาฬทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน เป็นชาย ยี่สิบหก คน หญิง สาม คน และมีอายุมากที่สุดคือ เจ็ดสิบห้า ปีอายุน้อยที่สุดคือ สามสิบเก้า ปี และแบ่งการสมัครเป็นภาครัฐ เจ็ด คน ภาคเอกชน สอง คน ภาคสังคม สี่ คน ภาควิชาการ หก คน และภาคอื่นๆ หก คน และในวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเทวันสันนิกร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ฝายใหญ่ห้วยดาน บ้านแสงอรุณ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมกันปล่อยปลาเป็นจำนวนมาก ซึ่งในวันที่ หก กันยายนของทุกปี เป็นวันประมงแห่งชาติเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำ ตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน โดยจัดให้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำตามแหล่งน้ำสาธารณะทั่วประเทศ และขอความร่วมมือจากชาวประมงและประชาชนให้งดจับสัตว์น้ำทุกชนิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี ซึ่งกรมประมงได้กำหนดให้หน่วยงานในสังกัดทั่วประเทศจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายชโลธร ผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์ และวันปลอดรถลดโลกร้อน ของจังหวัดบึงกาฬประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งมีกลุ่มชมรมจักรยานจังหวัดบึงกาฬ ประชาชนทั่วไป นักเรียนนักศึกษา มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งกิจกรรมนี้ได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ การกีฬาจังหวัดบึงกาฬ การท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดบึงกาฬ จัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬ โดยการปั่นจักรยานและร่วมรณรงค์เนื่องในวันรณรงค์ลดการใช้รถส่วนบุคคล หรือวันปลอดรถคาร์ฟรีเดย์ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนของทุกปี โดยองค์กรในประเทศต่างๆทั่วโลกรณรงค์ให้ประชาชนลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล หันมาใช้รถขนส่งมวลชน และจักรยานเพิ่มขึ้น เพื่อลดปริมาณรถยนต์ในท้องถนน ส่งผลถึงการลดปัญหามลพิษทางอากาศจากยานพาหนะ และยกระดับคุณภาพอากาศให้ดีขึ้น รวมทั้งลดปัญหาการจราจรติดขัด การเกิดอุบัติเหตุ ส่งผลต่อการประหยัดพลังงาน รวมทั้งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายธวัชชัย รักขนาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ได้นำส่วนราชการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ โรงเรียนบ้านท่าไร่ไทยเจริญ ตำบลท่าดอกคำ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ โดยในช่วงเช้าได้มีพิธีเปิดการให้บริการของหน่วยแพทย์พอสว และรับบริจาคโลหิต ต่อด้วยพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ และหลังจากนั้นได้เปิดงานจังหวัดเคลื่อนที่ โดยมีการมอบทุนการศึกษา มอบจักรยาน มอบเสื้อผ้า ถุงยังชีพ ให้กับประชาชน พร้อมตรวจเยี่ยมหน่วยบริการ และหลังจากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมราษฎรที่มีฐานะยากจนไม่มีที่อยู่อาศัย คือนายยศบุตรสุวรรณ และนายกาเทพเหมาะดี ราษฎรหมู่สิบ ตำบลท่าดอกคำ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด นายชโลธร ผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานเปิดโครงการจัดระเบียบรถโดยสารสาธารณะ หรือรถสกายแล็บในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ โดยมีการมอบสติกเกอร์สัญลักษณ์ประจำรถ และเสื้อกั๊กประจำตัวผู้ขับขี่ ซึ่งมีผู้ขับขี่รถสกายแล็บในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬทั้ง แปด อำเภอ เข้ารับการฝึกอบรม และรับมอบสติกเกอร์ประจำรถและเสื้อกั๊กจำนวนกว่า สี่ร้อย คน โดยกิจกรรมครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬร่วมกับขนส่งจังหวัดบึงกาฬ ตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ และกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ เพื่อควบคุมดูแลและจัดระเบียบรถสกายแล็บให้มีมาตรฐาน พร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ใช้บริการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายชโลธร ผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานเปิดการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ และชุดปฏิบัติการระดับตำบล ที่ห้องศิรินธาราโรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โดยมีคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกระดับเข้ารับการอบรมจำนวน สองร้อยสาม คน ซึ่งนายสุรสันต์เพชรสุวรรณรังสีปลัดจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าการจัดอบรมในครั้งนี้ เนื่องจากการที่คสช.ได้มีประกาศฉบับที่ เก้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรม ให้จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมในทุกจังหวัด และประกอบกับกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้ทุกอำเภอเปลี่ยนชื่อศูนย์อำนวยความเป็นธรรมเป็นศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ พร้อมจัดตั้งชุดปฏิบัติการประจำตำบล เพื่อเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ให้บริการข้อมูลข่าวสาร ให้คำปรึกษา รับเรื่องปัญหาความต้องการ ข้อเสนอแนะของประชาชน และเป็นศูนย์บริการร่วม ตลอดจนเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว จึงได้จัดทำโครงการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมและชุดปฏิบัติการประจำตำบล เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงาน และเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์และให้บริการข้อมูลข่าวสาร ให้คำปรึกษาแก่ประชาชน และสามารถติดตามแก้ไขปัญหาของประชาชนได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายชโลธร ผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดงานสังสรรค์หรรษา ร่วมพัฒนาบึงกาฬ ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ โดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย การมอบโฉนดที่ดินให้แก่ประชาชน การออกหน่วยให้บริการของหน่วยงานราชการในจังหวัดบึงกาฬ ให้คำปรึกษา ฝึกอาชีพ ออกร้านสินค้าราคาถูก และบริการต่างๆมากมาย พร้อมทั้งการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ทหารค่ายประจักษ์ศิลปาคม และนำวงดนตรีทหารมาแสดงตลอดทั้งงาน อีกทั้งมีกิจกรรมกีฬาปองดองสมานฉันท์ ภายใต้สโลแกนฮักนะบึงกาฬ ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทุกภาคส่วนในจังหวัดบึงกาฬ เพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนและทุกคนในจังหวัดบึงกาฬ